ทฤษฎีการเรียนรู้และการสอนร่วมสมัย ทฤษฎีเกี่ยวกับการเรียนรู้และการสอนที่สำคัญ ได้รับการพัฒนาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นแนวคิดที่ใช้อธิบายลักษณะการเกิดการเรียนรู้ หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม จะใช้หลักจิตวิทยาใดควรคำนึงถึงบริบทของสังคมนั้นๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการศึกษา สรุป การเรียนรู้เป็นการสร้างเสถียรภาพให้กับชีวิต เพราะการเรียนรู้ช่วยให้เกิดการปรับตัวได้เหมาะสมกับสภาพที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลง การเรียนรู้สามารถใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดปัญญาอันเป็นเหตุผล ให้เกิดการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในอนาคตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้น นำไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จของบุคคล และนำไปสู่ความอยู่รอดอย่างสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ ฉะนั้นหลักการเรียนรู้ นักศึกษาต้องเป็นผู้ควบคุมตนเอง รู้จักศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และเรียนด้วยแรงจูงใจของตนเอง เพราะเป็นการเรียนรู้เพื่อ นำไปใช้กับงาน โดยมีความสำเร็จคือรางวัล เป็นสิ่งจูงใจที่ประเมินคุณค่าด้วยตนเอง และไม่เพียงแต่จะเรียนรู้ด้านวิชาการและทักษะ ยังสามารถพัฒนาจิตใจตนเองและผู้อื่นด้วย ดังนั้น การเรียนรู้จึงเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของการศึกษา ที่นักศึกษาต้องเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยเริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์ความต้องการในการเรียน การกำหนดจุดมุ่งหมายในการเรียน การวางแผนการเรียน การแสวงหาแหล่งวิทยากร และ การประเมินผลในการเรียนรู้ด้วยตนเอง เมื่อนักศึกษามีหลักการ มีเทคนิคการใช้ชีวิต ในการเรียนรู้ที่ถูกต้อง จะทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน ซึ่งเป็นความปรารถนาของทุกคน ดังนั้น นักศึกษาจะต้องพัฒนาตนเอง โดยเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ผลที่ได้จะช่วยให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้น